เมนูอ้อมช้อยมื้อนี้ ต้มหัวปลาจ้ะ หัวปลา โอ้ บ่ฮู้จักชื่อเด้อพี่น้อง สิถามย่าให้ดอกมื้ออื่น <laughs> ย่าเป็นคนซื้อมา บัดนี้ปู่คั่วให้ว่ามันโตใหญ่เนาะ ปู่เลาชำนาญเรื่องเฮ็ดครัวปลา เลาก็เลยเอาหัวปลากับ แล้วก็ลืบเอาเนื้อออก แล้วก็เหลือโครงเหลือก้างนะ แบบนี้นะจ๊ะ เอามาให้ต้ม ตำพริก หอมกระเทียม สูตรอ้อมช้อยนี่ เนี่ย น้ำล้างครก เมื่อกี้ใส่เกลือลงไปเนาะจ้ะเนาะ สูตรอ้อมช้อยนี่บ่ค่อยคือไผปานใดเด้จ้ะ <laughs> ข่า ตะไคร้ มะเขือเทศ อันนี้เพิ่นเอิ้นอิหยัง ผักชีหอม ผักหอมเปรย์ ขึ้นฉ่าย ใส่ลงไป หอมๆ เลย หอมจั่วๆ เรียบร้อยเด้อจ้ะ บัดสุดท้ายเอาอันต้นหอม ผักชีใส่ มะเขือเทศใส่ใหม่ แบบเผื่อคนอยากกินแบบบ่เปื่อย อ้อมช้อยลืมกดกล้องก็เลยบ่เห็นตอนนั้น <laughs> เทผักใส่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> ลืมกดกล้องเนาะจ้ะ เทแล้วๆ จั่งคิดพ้อ มาเช็คเบิ่งบ่ได้กด เรียบร้อยจ้า ต้มหัวปลา หัวปลาเนื้ออ่อน บ่รู้ว่าปลาอิหยังคือกัน เดี๋ยวมื้ออื่นสิถามให้เด้อ สิถามย่าให้ว่า หัวปลาอิหยังเนาะจ้ะเนาะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ต้มหัวปลา